มะม่วงพี่น้องกำลังเริ่มจ่อดอกเนาะ อันนี้สิเป็นบักม่วงสามฤดู ส่วนเอามาปลูกได้ปีสองปีแล้วมั้ง สองปีแล้วเด้เนาะแม่เนาะ ปีนี้ปีที่สามเนาะ อันซื้อแบบว่ามันเป็นหมากม่วงต่อหั้นนะทุกคน มันก็สิเป็นแต่ยามนี้ยามเดียว ความจริงซอนอยากให้มันเป็นยามนานำ แต่ว่ามันบ่เป็น บัดพอเราย้ายอันเถียงมาอยู่ทางนี้พอดี มันอยู่ปลายซานพอดีเลยบัดนี้นะ ตุ่นอย่าไปกินเด้อค่ะ แต่ก่อนน่ะอยู่ทางหลังเถียง แต่พอบัดนี้อยู่ทางหน้าเถียงเลย สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดซุผู้ซุคน สบายดีตอนสวยพี่น้องตอนเที่ยงเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ เที่ยงมาแล้วก็เริ่มหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นี่ เถียงใหม่ใหญ่กว่าเก่า แอ้มแล้วเรียบร้อย ซานก็เป็นอีกแนวหนึ่งจากแต่ก่อนซานเราบ่ได้มุงหลังคา ตอนนี้ก็มุงเป็นที่เรียบร้อย นี่ ก็เป็นแบบแนมไปทางไหนคือสิเป็นเรือนเราเลยเนาะ เอาไว้ให้เพิ่นแยงเสา เพิ่นอยากแยง เพิ่นอยากตั้งไว้แยง อีแม่กำลังแกงหน่อไม้พี่น้อง ป๊า
สบายดีพี่น้อง
ดโถ แกงหน่อไม้นี่บ่ได้แกงมาหลายมื้อหลายทิศแล้วเดะนี่หั้นเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยแกงหน่อไม้ถง ตอนนั้นเราเฮ็ดหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ถงไว้เนาะทุกคนเนาะ ได้ฮอดสิบถุงอยู่บ่แม่ เด้ ตอนเราบ่ได้ไปหาหน่อไม้ เราบ่ได้เมือเอา บ่ได้เมือส่องเบิ่งเลยอยู่เรือนอยู่บ้านนะ
ทางกับทาง
ก็เลยเอาในนี้มาแกง ใส่ผักขะแยงแห้งหอมหอมเนาะ แกงใส่เห็ดนางรม เห็ดนางรมต้มบ่เปื่อย <laughs> แหม เราคือเห็นป้าแสงเว้าเดะ <laughs> นางรมต้มบ่เปื่อย
โอ้ยกระเบือน้อยกับบ่จัก
<laughs> น่ะ เราอุตส่าห์มาไว้ให้เจ้า เจ้าเห็นอยู่
ตัวมันขวมของตัวใครกับโต
โอ้ เว้าแล้วมาก็เราก็ย้านไก่ขึ้นเถียง เราเอากระโตกอัดไว้
มาใหม่อีกสองหากับบ่เห็น
โอ้ อันนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้อาหารเที่ยงเสนอเมนูแกงหน่อไม้ดองจ้า ใส่ดอกบักอึ บักบวบเก็บขึ้นมาอยู่บ่ เพิ่นสิไว้ขาย <laughs>
ว่าเอามาบวบนั่นนี่ว่ามันเสียนั่นมาขึ้นมาบวบนั่นนี่มันแก่
โอ้ย เจ้าก็เบิ่งแต่หมากมันนี่ กาบมันจนหาว
ตัวมันยังอ่อนอยู่เนาะ
เถียงก็ไม่ได้เป็นระเบียบเลย ยังไม่ได้เมี้ยนแบบจริงจริงจังจัง เพิ่นว่าเพิ่นสิเมือเอาตู้เสื้อผ้ามา อีแม่หั้น แล้วยังบ่ทันได้เมือเอา มันเลยเอ็งเต้งอยู่ เพิ่นอยากเอาตู้กับข้าวมาแล้วมันแบบยังบ่ทันได้จัดเข้าที่เข้าทางดอกพี่น้อง
เดี๋ยวออกมาอยู่นะเขาว่าอิหยังบ่ได้ใส่
เพราะว่าเราเฮ็ดชั้นลอยบ่อนเก็บของบ่อยากให้มันห้อยตามผาหลายหลายอย่างเนาะ แต่ยังว่าแหละบ้านเรา เถียงเนาะ มันก็สิประมาณนี้แหละ ตามผาตามแผ่นนี่ก็ห้อยยามย่าง อันนี้อยู่ใหม่บ่ทันได้รกปานใด
เออเดี๋ยวก็หกแล้วแหละ
เออ
หอยย่าง
อีกต่อไปเด้อนี่พี่ ทางนี้ก็สิเป็นว่าเฮ็ดระเบียบแล้วนี่พี่น้อง <laughs>
สามสามเดือนต่อไปนะครับบ่เที่ยง
บ่แหกแตกกะโปรีวิวเถียงแบบ แบบเรียวๆ
โอ้ยบ่มีบทเมียนเนาะเฮือนบัดเตียงเฮ้ย
นี่ ห้อยไว้ทางนี้สุดแต่ว่าอันนี้มันเป็นบ่อนล้าง
อ่าก็
ล้างแล้วก็ไว้เลย
ของใส่
เนาะ
ก็หอยนั่นนี่ไม่เฮ็ดได้ทำไมมันงัวนะ
บ่ทันได้พอที่พอใด
คือ แสบบ่แสบก็อยู่ในนี่แหละโอ้นัวอยู่บ่
มันนัวอยู่ ใส่น้ำตาลนำ ใส่น้ำตาลนำ หวานตัดขาเค็มตัดใจ ตัด ตัดไต
ส่งกับบ่อยู่เด้อ
ซอนเป็นคนหนึ่งเวลาเฮ็ดกินนี่แบบว่าน้ำตาลใส่แจ๊กใส่แหนดหนึ่งให้แบบว่าให้มันมีความนัวหั้นน่ะ สิออกหวานหวานหน่อยหนึ่งแซ่บสำหรับซอนว่านะ สำหรับคนอื่นบ่รู้
อืมจักอีหยังอีหยา
โอ้ย มันบ่เห็นดอกมันควัน เออ นั่นแหละ
ทางเห็ดทางดอกมืออื้อหมกแอกบ่ได้ใส่หน่วยมันใส่ดอกมันหน่วยมันก็ไว้ขาย
อืม
ดอกมันก็ขายมื้อแลงนี่กินข้าวแลงเริ่มไปเก็บบัด
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
คักแน่เด้อเก็บแล้วเพิ่นบ่แม่นวันอาทิตย์ตัว
แม่นติ มื้อนี้วันศุกร์บ่แม่นติ วันเสาร์ ถูกแหละ
อืมคือแซ่บอยู่
แซ่บบ่ แต่ว่าอิ่มแหละ
เนี่ยเฮ้ยจับแนวคีบมันในเทิงหัวโตนะเฮ้ย
มีแต่แขกผู้มีเกิบนะนี่ <laughs>
มื้ออื่นกูได้กูสิซื้อทงซื้อตีนงามกูให้หน่อย
เจ้เราซื้อเท่าใดนะ
สามคู่ห้าสิบ
เออ ไปซื้อเอาโลดแม่
เจ้าเบิ้งในอันในตลาดได้ซะเนาะ นี่มันหนังตีนหรือหนังกบเฮ้ย
นะ เว้ากับเรา
ก็
มามามา
สามคู่ห้าสิบบาทเฮือน
เถียงนาหลังนี้ยินดีต้อนรับ
จักอันใดงัวน้อยงัวใหญ่นะเฮ้ย
มันเหี่ยวเลยเนาะห้องมันหนาวเหอะชักเตะ
อ่ะย่อไปให้
ป้องหยังกะป้อง
มันหนาวนี่บ่อยากลงกระล่างไอ้เต้ยังแข็ง
อยู่ตารางมันลมแรง
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้ารัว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 
ก็
จ้าพ่อจ้า
เบิ่ง ออกอายถ้วนๆเป็นตาแซ่บมาก
หนา
อันนี้ผักสดๆจากสวนทุกคนมามาปะ กินข้าว
เยอะเนาะมันเยอะเหลือเกิน
ปวดข้อแล้วแกงน้ำไม่โอ้
เจ็บแข้งเจ็บขาแล้ว
มาเพื่อนจะเท่าในโอ้
เป็นนำกินปลากะซ้ำหลาย
ปวด
เบิ่งแหน่ของอีแม่
น้อยคนนึงก็ยังเจ็บ อ้าวกินอืม
เราบอก
แม่ชวนเลาไปอันนั้นนำ
สาธุ
ไอ้ไม่ใช่มาต้องไม่ข่าวเอานี่
ยับ
สบายด
ยับ
ชวนเลา
ี
มาพี่แม่
ไปอันนั้นนำจั่งสิบ่ปวด
แม่ยับขึ้นมาพี่
ไปยังน้ำ
พี่เจ้านะยับนี่
ปฏิบัติธรรม
ไปเด้อ
ชวนไป
ให้ชวนเบากี้ <laughs> ไปเด้อแล้วอะ
ไปก็สิบ่ได้แล้วนี่
อ้าวไปก็ป่งมอนแล้วก็นอนเลย
บ่ได้ก็ไปนั่งเอา
นอนเอา
อย่าเว้าหลาย
นอนกับเหยียดขา
สมือบริเวลานอนเวลาพักผ่อนอยู่
เพิ่นหัวอ้อยๆ อีเหว
นอนเมื่อวานงัวกับเขาชวน
ยายรวยยายรุ่น ลองแกเอาในไปต้มเบิ่งหน่อยเด้อ
ไม่
เขาบอกว่าอันนี้อยู่พม่านะเขาปลูกกินในมันเขาไม่ได้ปลูกกินหมากคือเฮา
กันหนาว อ้าว
มันคือในหมักถั่วนี่โอ้มันผุ
ต้มหวานเลย ป้าแต่บ่อยแท้น้องเลย
เว้ยกินจะเกลือเออ
เออ ได้แนวกินใหม่ติ
พูดได้กระสอบแล้วเหยียบเอาเฮ้ยตากมันแห้ง
งัวมาบ่ งัวอีกแล้วแม่เอ้ย
นั่นแล้วพอเอื้อยมันบอกว่าไปพม่านะเขาปลูกเต็มอยู่เขาไม่ได้กินหมากเขาปลูกเอาในมัน
เต็มเถียงอาญะพี่น้องมาเด้อ
หวานแท้
เขาไป
มาเด้อ
ตายจนน้อง
ต้มไปยัง
บรรยากาศดีดี
คือได้หมักถั่วนี่มันผุมันใหม่สิ
แต่ว่าแท้มันโหยตกหวาน
เจ้าลองแกะเบิ่งเด้อแล้วไปต้มเบิ่ง
เผ็ดหวานจังหวัดได้ไปนะ
แกะในมัน
แซ่บบ่แม่ อื้อ กินกับขนมคนนะ
อืม
ขนม ขนมขิงขนมของคุณยายหมัก
ไปเมื่อนั้น จอนแต่ง
ป้าถูก
เครื่องหมอเอาไปสังฆทาน
หมาหยำงงงง
เออ
วาน
เออนั่นน่ะแล้วอุ้มมันไปโลด
งง
บอกให้ผูกมาผูกมันเถอะ
มีคนยำพายำบ่
นะ
อ๋อ ปลารวยปลารวย
เอออย่าบอก
เออไปแล้ว พอบุญแล้วเขาไปนอนเลยน้ำมันเขาก็ออกมา
ลุงก็เลยมากินน้ำแต่เขาร้านบอก
กินบ่หายบ่แม่นไป
อืม
มา
แม่
นะครับ
หายลองมันมีมันกินนมกรอบป๋อง
นอนเขาร้าน
มันไปสวรรค์
มามา มา
มันนอนเท่านี้เหรอถ้าเรามันนอนวันหนึ่งนะยายขับมันก็ไปนอน
หาหมอ ไปหาหมอบ่
ไปกวดสุขภาพเซ็ก
เช็คช่วงล่างบ่
เซ็กช่วงล่าง
ยันบ่เขาอู้เลย
เว้าปานรถไหลรถไปซิ
เออ
อืม
มันยังบอกกระสะเด้
เออบ่เขาอู้เลยเนาะ
ไปกับรถแล้วลูกก็ไปอันนั่นเจ๊เกแล่นลายเถือกอะ
สิไปเซ็กมันให้หยังแล่นจนขิงมันออกคุณ
พี่ไม่ออกมันยากเลยนะเพราะว่า
คิง
ข้างยากกลางทางเออจ้างก็ไม่ยากเลยอะ
ซุมเราไปตัดพื้นว่าหั้นเนาะเจ้ พี่น้องปีน่ะบ่ทันได้มีช่อง YouTube ขี่รถไถมาดีดีแก้พื้นแล้วตีนรถมันออกลง
ดินนั่นแล่นก่อน
ฮอดตะคอง เอ้าเจ้ตีนรถมาแต่ไสไปแล้วรถไถเนาะ
มันจ้างมันเอาจีมันเอาอยู่ยังแล่นอยู่
แล้วมันเกิ้มลงตามหลังนั่นเด้
นี่น้ำกิ้งเอาเลยรถไถมันเกิบน้ำล้างเขาจะมันออกคอมันจะก้มลงเลย
ว่าเอ้า
แล้วเอาตีนรถผู้ใดมันไปก่อน
รถไฟซื้อมาใหม่เลยนะ
<laughs> ว่าแล้วว่าตีนรถไถเจ้าของ
เอาเองนะไปเอาออกในห้องหน้าไม่จัดนะแก้เขาขึ้นนะ
ของเราน่ะกำลังสิฮอดห้วยหว้าเนาะ
ตีนหลัง
กำลังสิฮอดห้วยหว้าตีนรถไถออก
แล้วตีนรถอันชื่อมาคันบ่จอดนะ
แล่นลู่ๆไปคล้องผมจะได้เกิบน้ำก้น
กินกับข้าวหุงเนาะ
แล้วมันจั่งถูตราดโลด โอ้
อืมกินกับข้าวหุง
โอ้มาแรงจังโหง
ขนมนี่
มันกินกับข้าวเหนียว
อีแม่เฒ่าน่ะกินง่ายง่ายบ่ได้ยากของอยู่ของกินกินกับขนม
มันก็ของเขา
หนาวพี่น้องไปใช่
ข้าวหุง
เรื่องของเขา
บ่ต้องไปไสดอก
ไปเลยเป็นไล่เขียดปะหนาวๆแบบนี้
สบายดีอีกรอบไหมอ่ะ
ไทยลา
ปาดสบายแล้วว่าหั้นน่ะกะ
เมื่อก็ไปอันเจ้าของเขาเขาหนังงัดบนแล้วเขาเอาเขามาหาเขียดแล้วมาหาเอียนคุณมอนมาหาเอียนพอไปงัดบนหลังเกียเกียดโม่เต้นโค
ยัง
เป็น
โคอยู่
เฮ้ยมันนา
ที่เขาอื่น
<laughs> ลืมว่า
นะพ่อ
รู้
ซั้น
แม่นะ
หลายอีหลี
ไปกินข้าวแล้วนี่ไปมันจั่งบ่ค่ำ
หัดบริมีตัวใหญ่ส่วนในมือในมือ
อืม เฮ้ยป้ามันไปชอนน้องหวยผู้ใดจอดเรามีอยู่ได้กุ้งแล้วอ่ะ
ไปอยากเข้าเข้าห้วย
หวยฮะ
นั่นคือค่ะ
เบากี้ไป
หวยอะไรละ
มักบอกกุ้งดำนั่นเราอ่ะมักก็ไปชอนที่พอดีชอนนำเราอ่ะ
ก้อยแจ่วไปกินอยู่ห้วยพู้นโอ๊ย
ปีนี้เขาไม่ได้ค่อยชอดแล้วมันมีแล้ว
หวยอันนี้ก็เริ่มบกแล้ว
รู้บ่ว่าแต่ก่อนนี่อีแม่เฒ่านี่นะสายไปเลาะห้วยเลาะร่องพี่น้องตอนบ่ทันได้เข้าวัดถือข้าวเอาสวิงไป
มือนี้ กอยแก้ว
บอกกระโซ่ไปสอนแม่ในพายนะคุณว่า
ซอนเคยไปนำเลา แซ่บ
มันพูดอยู่พายคุณบอกมันสอนอยู่พาย
บ่อยากกุ้งพายอยากกุ้งหวยอ่ะ มันแซ่บ
กุ้งหยังก็อยาก
กุ้งยักษ์กระยะ
หนองเลาหลายบ่แม่ คันหลายสิไปสอน
น้องไผ่เนี่ย
แม่เฒ่าเซิน
ลุงป้าเราบอกน้องลุงป้า
น้องน้องไผ่ชวนอ่ะ
เอ้า
ลุงป้าบอกเอาไปสอน
น้องไม่เชิญ
ก็ทำนั่นในน้องแล้วก็มีอยู่พอได้กินแล้วอ่ะ
น้องก็มีแล้วว่ะ
เขาจะไปก็ไปแล้วอ่ะ
มันอยากแก่
อืม
ข้อยเคยไปแล้ว
โอ้น้ำจะบุฮอด
มันขาด
บ่ได้
คือว่าเนาะ
กับพอดีสอนแล้วว่าเดี๋ยวนี้
บ่มันแห้งแล้วข้อยเคยไปไปซิวร้ายแต่โอ้โอ้เคยไป
มันขาด
บอกแล้วว่าความเย็นนี่นะ
ปีแล้ว
มันขาดว่างแล้วคุณนะ
ห้วยแฮ่งเย็นแหล้ว
ก็ไปสอนนะ
สิยากยังคอยก็ให้ที่มอก็ซ้อนเขาใจลง
<laughs>
แก่สุดเลย
ลงเลยนะ
หนาวๆแบบเขาก็ขึ้นมาสียอกยอกอยู่
ก็จะขาดเนาะจับ
ไปไป ยกครัว
นาวเลยมัน
สิไป
ไป
สุดจ้ะ
หาเขียดได้กินเขาแล้วไปเอาไปไล่เขียด
บ่เว้าแบบบ่ได้ไปมื้อนี้เดะ เราก็มื้อหน้าแหล้วไปแต่เช้าไปกินข้าวห้วย
มื้ออื่น มื้ออื่นชิ้นชิ้นใหญ่ก็แบบชิ้นดำก็ต้อง
มื้ออื่นไปรับ ไปรับสีหวานค่ะ
ตามใช้ได้จ้ะ
เอามาละ
น่าสิมาทางสวรรค์
มื้อนี้มื้อวันที่เท่าไหร่นะ
หมูอื่นเนอะ
มื้อนี้สิบเอ็ด
เอ็ด
มื้ออื่นสิบสอง มื้อ คุณลูกสาวจะมาแล้วใช่
สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดโอ้ยยังหลายมื้อ
เอาเห็นออกมางานแจงไปนะว่าเปิดห้านไปออกมางานสองแน่เลยอ่ะ
ฟ้ามันอันนี้เลย
มันแจ้งเรายัง เช้าเพื่อกจิมาที่ห้าไล่ไปเลยเนาะว่าจะไปได้ว่ะ
เจ้าสิไปมื้อใดแม่
เอายังเรามึง
อือ ยังหลายมื้ออยู่
มันที่เช้า
อ๋อ สิมามื้ออื่น
อ้าวก็ป่านเขาถึงเอาไว้เลย
ลูกสาวหลอย จักแหล้ว จักเลาสิอยู่จักฮอดทิดจักหยัง
เขามาบ่เฮิงดอก
เขาเจ้ามานั่นซื่อ
เขามาแล้วก็
เนี่ยมันก็ยังมากินของไปลง
เนี่ย
มาเวียกหน่อยหนึ่ง
เขามาบ่เกินอาทิตย์กว่าอาทิตย์
แม่น คันยังอยู่ได้ก็ประมาณอาทิตย์ กลับ
เคยบ่มาเทื่อเขาก็พักเมื่อ
พรุ่งนี้ค่ะ ลูกสาวคุณยายจะมา บรรยากาศลมแบบนี้ก็นอน ลงห้วยก็คันไป คันว่าไปไปมันก็พอไปอยู่ คันแบบอืดอืดอาดอาด
ก็ลงหัวมันบ่ลมเนาะ
อือ หากน้ำมันสิเย็นแรงเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่นกันไปไปมื้ออื่นโอ้ยคือว่า
ลง
ผู้ใดให้บ่
<laughs> มื้ออื่นบ่ได้ว่างอีก
มื้อวันวันศีลได้ยาก
มื้อต่อไป
มันนำหวยแหงมาปลา
มื้อมื้อวันศิลแล้วก็
โอ้ยมันก็บ่ไหวปานนั้นดอก
มันลมมันก็วาบวาบ
ก็ดีแล้วจั่งไปเก็บเอาโลด
ว่าว่าโกโก
มันมันกาดวังบ่
จังแล้วเราพอดีช้อนเราแถวหวย
โอ้ยยังหลายอยู่คันว่าพอดีสอน
น้ำมัน ห้วยอันนี้ก็น้ำมันเหมือนขาดวังกับบ่แถวเทิงแถวนี้มันเหลือหน่อยเดียวได้แถวนี้เป็นวังแล้ว
นักคนไปจะเครื่อง
แต่ภาษามันจะบ่มี
กูทำได้
ฮ้ออีแม่เฮ็ดแหละ
ได้ยงได้อย่างแม่นอกเอาอยู่
สมพงษ์เป็นน้องสมพร
ไปเก่าเจ้า จ่อย
เออวะ
เขามาเขามาอันกะว่างกับมันน้ำบ่อเขาไปอุ้มเขา
บ้านเราน่ะมันบ่ใกล้ห้วยไปหาสอนแต่ห้วยบ้านอื่นตามห้วยเขาเจ้าบ่ได้หวงดอกพี่น้องเนาะมันเป็นธรรมชาติ
มาเงินไป
น่าจะไปกระปุกม้าไว้สักกัน
ได้หลายบ่
อีพ่อยังปิ้งหนัง
บ่พบมาพบแล้วเขา
บ้าถูกโหลม ลมเบิ่ง
อืม
พวกมันบ้านเธอเลย
เบิ่งจะมันมืดเลยนะ
น้ำไหลหรือบ่มันยังมี
จะกลัวบ่กลัว
โอ้ยวานก็เป็นหัวเป็นหัว
บ้านยังมีแดด
เออ
หมากกะทันยังบ่หล่นหลายเท่าเมื่อวานเมื่อวานนี้แฮ่ง
อ้ามาหล่นหมดเลย
บ่อันมันทักมาลมแห้งเมื่อวานแหละมันเลยหล่นเบิด
อือ
มันนี้มันเลยบ่ปานใด
หล่นเต็มพื้น
มันเป็นคืนเป็นคืนมันนั่นมันเละมันสั่งเอาสั่งเอา
ครึ้มจนบ่มีแดดเลยเนาะ
ว่านก่อคนตก
เมฆปกคลุมเขาเจ้าบอกว่ามันสิหนาวฮอดไสนะพ่อ
เอาอีแหละ
วันที่สิบห้า มื้อนี้หั้นก็สิบเอ็ด
มันก็หนาวตลอดนั่นแหละพอมันเงียบก็เริ่มเงียบหน่อยนึง
ก็ต่อต่อ
มื้อสองมื้อแล้วก็หนาวลมเนี่ย
อืม
มันหนาวเป็นสองเดือนแล้ว
แตกเหิบเบิดแล้วแข้งขา
บ่ได้เปิดพัดลมสองเดือนแล้ว
บักค่าไพ่นะบริลงได้คือเก่า
แอร์ก็บ่ได้เปิดพัดลม
ลงน้อยหนึ่งสี่สิบห้านะลงอันหาพันกี
เนาะแปลกเนาะ
ค่าไพ่นะลงหาพันกีโทรทัศน์กับบริใช้พัดลมกับบริเปิด
ก็ค่าไพ่นั้น อืม
คืออากาศหนาวๆแบบนี้อัน
นี่แต่ตู้เย็นนะเดียว
ตู้เย็นมันก็บ่ได้กินไฟหลายมันเย็น
ใต้
อืม
นั่น
มันเย็นมันก็ตัดไว้เอ็นเดมันบริดังเนาะ
อืม อืม
เออมันตัดไว้นะ
ถ้าอากาศร้อนๆน่ะมันกินไฟหลาย
ลงหาพันกี
มันดังตลอดเลย อื
แปลกเนาะ
ขาแหนนางเลย
ม
สามแสนเลย
ได้ให้บักหำนะนั่งเฝ้าให้ก็ได้หำ
นั่นแหละจังหวะมันบ่ได้ลง
นั่ง
เอา
ลงน้อยๆเดียวนึง
เจ้าก็สิยากอิหยังป้ากลางคืนก็เปิดโลดพัดลมโทรทัศน์เจ้านะตู้เย็นก็เปิดไว้
ตายพอดี
ตายผู้นี้มันก็แข็งแต่ว่า
ก็ เปิดปิดลงให้บักก้าอยู่ตารางนั่นพัดลม
แต่บักก้ามันยังโป๊บเลยอย่างนี้กามันนอนอยู่เพื่อง
เขาไปหานอนจำเพื่องไรมีดำกับมานอนผม
โอ้ย
เขาหาพวกเขา
โทรทัศน์ก็เปิดสอดแจ้งสอดแจ้งโลด บ่เฮิงบ่ได้ก็ตายเบิดแล้วอะ ค่าไฟก็บ่ได้ขึ้นบ่ได้ดอกโทรทัศน์สิตายก่อน
นอนบอกเปิดเบิ่งเล่น
เขาก็ว่าบ้าเนาะเขาไม่เห็นเนาะ
นอนมันสมัย
บ่ได้บ้าเลยเฮ้ย ค่าไฟมันฉุนสูงคันบ่เปิดก็ว่าสิ ก็ใช้ให้มันคุ้มตั่ว
เปิดด้วยทำไมแอะนะ
ชุมเราน่ะเปิดประตูก็จนอยากตายแล้วอย่าว่าแต่เปิดแอร์ <laughs> ซุมเราอยู่สวนนะ เปิดประตูก็แม่นจ่องแล้ว
ไปนั่งในสวนอยู่ที่ว่ามันหนาว
นอนบ้านจนว่าทอดผ้าห่มอยู่เอ้ย
อืมนอนบ้าน
มันหนาว ผ้าห่มคนกับผ้าห่มน่วมแล้วมันทอด
แฮ่งเย็นเดะ
น้ำมันดิ่งคือกันยายบัดนอนอยู่แบบคืออุ่นจ้ะ
หนาวหนาว
บ่อยู่นี่นะมัน
บ่มันบ่ได้ตีเพดาน
มันเงียบมันมีเพดาน
เออ
อยู่หันน่ะมันลมพัดเนาะแม่
เบื้องที่ดินกัน
มันบ่มีหมองลมเขาอ่ะ
จนชักมุ้งจอกผ้าห่มจะได้นั่นจังได้ร้อน มาอีกแล้วชักแล้วเลย เริ่มเริ่มมาอีกแล้วจนแดงนี่
อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป
เขาอยู่กวาดกวาดมือเขามาเพื่อ
เนาะ
ขี้ฝุ่นหลาย เฉพาะรถแล่นน่ะก็เท่าใด
จนเบิ่งยัง บัดมันมาขึ้น
ทำคุณไว้ไว้ค่ะ
ท้องแขนน่ะเบิ่งยัง เที่ยวเกาะอยู่อื้ออยู่
ตกสะเบิด เว้าเรื่องลมนี่ก็ คันมันเย็นเย็นซึมซึมก็ไคอยู่พี่น้อง แต่ว่าลมแรงก็บ่อยากไหว
เมื่อกลับไปนอนที่เมื่อวานงัวเขาสวนเพิ่นผู้เฮ็ดเทศกับเบิ่งคนงัวเขาสวนด้วย เจ้าเขาไปนอนงัวเขาสวนเพิ่นน่ะห้วยโตเขาบ่เลียเบิ่งว่ะไปตากไปเฮ็ด
คนไปอยู่ในเปิดประตูว่า
อืม
โอเค ทุกคนไปหากินข้าวก่อนเด้อเนาะ
หนาวเขานอนแล้วว่ะ
ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อพี่น้องเนาะ
ไป
ไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
สองโมง
กินข้าวเว้ากันม่วนกุ๊บ
ไปนั่งเธอรุ่นไหนเงินบอกกี้บังได้
พู้ ป๊าดโถ
มันบ่พันแห้งเนาะ
อยู่ในเฮือนน่ะก็ไผแต่